มีหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีติดเชื้อไวรัสเวสต์ไนล์หลังถูกยุงกัด อาการรุนแรงถึงขั้นพูดไม่ได้ ไอกลืนอาหารก็ไม่ได้นะครับ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีในสหรัฐอเมริกาจัดงานเฉลิมฉลองเพศของลูกตัวเองนะครับ ในสวนสาธารณะเมืองแชนเลอร์ แต่เพียงไม่นานนะครับ หลังถูกยุงกัดในสวนสาธารณะ ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ โดยผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับแม่ของเขาในห้องผู้ป่วยแล้วเผยว่า คืนนั้นนะครับ หลังจากที่เขากลับมา เขาหลับไปจากคำบอกเล่าของภรรยาของเขาเอง บอกว่าเขาเหงื่อท่วมตัว และตัวสั่นอย่างรุนแรงมาก จนหัวเตียงนี่ถึงขั้นสั่นเลยทีเดียวนะครับ จนต้องรีบส่งตัวรักษาด่วน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ไม่กี่วันทุกอย่างก็แย่ลง การฟื้นตัวของเขาเป็นไปอย่างยากลำบาก และหลังผ่านไปสองสัปดาห์ ผลตรวจก็ยืนยันว่าเขาติดเชื้อไวรัสเวสต์ไนล์ เขาเป็นอัมพาตบริเวณลำคอ กลืนไม่ได้ ไอไม่ได้ จนต้องใส่ท่อช่วยหายใจถึงสองครั้งนะครับ แม่ของหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายกล่าว สำหรับเชื้อไวรัสเวสต์ไนล์ล่าสุดปีนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อแล้ว ห้าสิบสาม รายในเขตมาริโคปาเคาน์ตี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยหนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้นะครับ ซึ่งแพทย์ก็คาดว่าเขาน่าจะได้รับเชื้อจากยุงกัดที่กัดเขาในสวนสาธารณะนั่นเอง